ครับวันนี้เรามาดูนะครับฟังก์ชันของเรื่อง AI Reward กันนะครับ ว่ามีส่วนอะไรบ้างในฟังก์ชันที่1นะครับในฟังก์ชันที่ 1 นี้นะครับ AI Reward นะครับทำหน้าที่นะครับการจัดการเรื่องของคัดลอกลิงก์สำหรับสร้างสมาชิกคัดลอกลิงก์เพื่อดูส่วนลดนะครับ เราจะเข้าไปดูฟังก์ชันกันเลยนะครับ คลิกเข้าไปที่เมนู AI Reward นะครับ ในหน้าที่ 1 นี้นะครับก็จะมีสิทธิ์ Reward นะครับ จะอธิบายถึงสิทธิ์ Reward หมายความว่าอะไรนะครับ สิทธิ์ Reward หมายความว่าการสร้าง QR code นะครับสำหรับการรับ การสแกนราคาสินค้านะครับ เพื่อรับ ให้ลูกค้าสแกน เป็นการกำหนด QR code ที่มีราคาแปะไว้แล้วนะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่สิทธิ์ Reward นะครับ ก็สามารถคลิกที่เมนูสร้าง QR code ได้นะครับ เมื่อคลิกเมนูสร้าง QR code นะครับ ร้านค้าก็สามารถกำหนดนะครับ ราคาสินค้าได้เลยนะครับ อย่างเช่น ราคาสินค้า 50 บาทนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นแล้วกดสร้างบิลนะครับ ระบบก็จะสร้าง QR code แบบนี้ให้นะครับ ร้านค้าสามารถนำ QR code เนี่ยไปแปะในสินค้าที่เป็นราคาที่ลูกค้าสามารถชำระได้เลย หรือลูกค้าเขาเรียกว่าราคาที่ ตายตัวแล้วนะครับ ก็ไปแปะได้เลยนะครับ อันนี้สามารถทำได้นะครับ ในฟังก์ชันที่ 1 ถ้าเกิดเราต้องการลบนะครับ เราก็สามารถแตะไปที่ เมนูเดิมนะครับ QR code แล้วก็สามารถลบหรือแก้ไขได้ นะครับผม อันนี้คือฟังก์ชันที่1นะครับ เราย้อนกลับไปนะฮะ ฟังก์ชันที่2นะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับเช็คบิลนะครับ ฟังก์ชันเช็คบิลจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะมาดูพอคลิกเข้ามาเราจะมาดูในส่วนของ เครื่องมือก่อนนะครับ เครื่องมือด้านบนเนี่ยจะมีนะครับ เขาเรียกว่าข้อมูลต่างๆอยู่นะครับ ในส่วนของ ส่วนที่1นะครับ ก็คือการคัดลอกลิงก์เช็คบิล เป็นการคัดลอกลิงก์เพื่อนำลิงก์ไปวางในอาจจะเป็นวางใน Line Official Account หรือในช่องทางต่างๆ ที่ลูกค้าสามารถคลิกลิงก์ได้ เพื่อชำระเงินนั่นเองนะครับ หรือลิงก์นี้ถ้าเกิดลูกค้าที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกคลิกลิงก์นี้เข้าไปนะครับ ลูกค้าคนนั้นก็จะกลายเป็นเข้าสู่หน้าสมัครสมาชิกนะครับ ลิงก์นี้ก็จะเป็นทั้งลิงก์สมัครสมาชิก และลิงก์สำหรับชำระเงินนั่นเองนะครับ ในส่วน เมนูที่ 2 เป็นคัดลอกลิงก์ดูส่วนลด ลิงก์ดูส่วนลดนี่คือการที่จะนำลิงก์ไปวางให้ลูกค้าสามารถคลิก เพื่อดูส่วนลดสะสมของตัวเองได้นั่นเองนะครับผม ช่องทางที่ 3 เป็นช่องทางการ เขาเรียกว่าจัดการช่องทางการชำระเงินนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ เราสามารถที่จะเปิดช่องทางการชำระเงินได้นะครับ อย่างเช่นอย่างตัวอย่างเนี่ยจะมีช่องทางการชำระเงินด้วยกัน 2 ช่องทาง สมมุติร้านผมเนี่ยต้องการชำระเงินผ่านระบบ Food Paying เลยนะครับ เป็น Payment Gateway กลางนะครับ ก็สามารถจัดการได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทางร้านอยากจะ นำ QR code ตัวเองนะครับเข้าไปไว้ในระบบด้วยนะครับ QR code พร้อมเพย์ตัวเองก็สามารถเปิดการชำระเงินด้วยการโอนเงินได้ แต่ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดเปิดระบบตัวที่2เนี่ยทางร้านจะต้องมีเครดิตสำหรับสำรองส่วนลดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ในกรณีผมจะเปิดเป็นช่องทางการชำระเงินผ่าน Food Paying อย่างเดียวนะครับผม เมื่อเราเลือกไปแล้วนะครับ เรามาดูเมนูการจัดการเครดิตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ ถ้าเกิดเราเปิดการรับชำระเงินด้วยการนำ QR code ของทางร้านเข้ามาไว้ในระบบด้วยนะครับ เมื่อลูกค้าสแกนเนี่ยลูกค้าก็จะ สแกนเข้าพร้อมเพย์ของทางร้านเลย ซึ่งร้านจะต้องมีเครดิต อย่างเช่นที่ผมเติมไว้นะครับ อย่างเงี้ย เหลือ 90 บาทนะครับผม หรือร้านเนี่ยอาจจะเติมไว้ขั้นต่ำ200นะครับ คือต้องเติมขั้นต่ำ200 อาจจะเติมไว้ที่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ก็คือเวลาที่ลูกค้ารับชำระมา 100 บาทเนี่ย ระบบก็จะตัด ส่วนลดออกจากตรงนี้ไปเพื่อจะไป บริหารจัดการเรื่องส่วนลดสะสมให้กับทางลูกค้านั่นเองนะครับผม อันนี้คือสามารถเติมได้นะครับ ถอยกลับไปนะครับก็คือเมนูต่อมานะครับก็คือเมนูตั้งค่าบัญชีนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ ถ้าเกิดเราเปิดการ รับชำระหรือนำบัญชีตัวเองเข้ามาทางร้าน นำบัญชีของทางร้านเข้ามาในระบบเนี่ย เราก็มาสามารถมาตั้งค่าบัญชีตรงนี้ได้นะครับ ก็คือนำบัญชีพร้อมเพย์ของเรา แล้วก็รูป QR code ของเรามาแปะไว้นั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างตรงนี้นะครับ เวลาลูกค้าสแกนก็จะเข้ามาที่ร้านเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าร้านจะต้องมีเครดิตสำรองนะครับสำรองเพื่อจะจ่ายส่วนลดให้ลูกค้าด้วย ส่วนลดสะสมนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าทางร้านไม่ต้องการที่จะสำรองการเติมเงินเพื่อจ่ายส่วนลดสะสมให้ลูกค้าก็สามารถใช้ระบบ Food Paying ที่ผมแนะนำไว้ข้างต้นได้นั่นเองนะครับผม ต่อมาฟังก์ชัน ตั้งค่า GP นะครับ อันนี้ก็จะเป็น default นะครับ คือทางระบบขอเรียกเก็บ GP กับการรับชำระส่วนลดสะสมระบบ Reward เนี่ยอยู่ที่ 10% นะครับ ถ้าเกิดทางร้าน ไม่สามารถให้ได้ก็สามารถปรับลดลงได้หรือปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ขอขั้นต่ำไม่ให้ต่ำกว่า 3% นั่นเองนะครับผมจะสามารถปรับได้ครั้งเดียวนะครับผมตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ ต่อมานะครับในเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายปิดนะครับ เครื่องหมายปิดก็คือปิดออกหน้าหลักนั่นเอง นะครับ ในเมนูส่วนที่2นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือกรณีทางร้านนำ รับชำระด้วยตนเองนะครับ ก็คือนำ QR code ไปไว้ในระบบ แล้วก็สร้างบิลสะสมส่วนลดให้ลูกค้าก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ ในการรับชำระได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีทางร้านรับชำระเพียงผ่านระบบ Payment Gateway ของ Food Paying โดยตรงเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมาสร้างบิลตรงนี้นะครับ เพราะว่าร้านอาจจะไม่มีเครดิตอยู่ ก็มันจะไม่สามารถสร้างบิลได้นั่นเอง พอย้อนกลับมาที่หน้าที่2นะครับ ก็จะเจอ สิทธิ์ reward เช็คบิล แล้วก็ไอ้ส่วนสุดท้ายเป็นดาวน์โหลด QR code ร้านเนี่ย หมายความว่าเมื่อเราคลิกเข้าไปจะเป็นการดาวน์โหลด QR code ของร้านเราไปแปะในโซเชียลมีเดียนะครับ หรือในสื่อโปรโมทของเรา ลูกค้าก็สามารถสแกนเข้ามาเห็นโปรไฟล์ร้านเรานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างๆของระบบ AI Reward นะครับผม